สวัสดีค่ะ พบกับวันฟางเด็กแล้วนะคะ ตอนนี้คุณฟางอยู่ร้านครัวคันไถ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าร้านจะอยู่กลางทุ่งนานะ แต่ไม่ใช่เลยที่อยู่ริมคลองนะคะ อันนี้คลองอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวไป search แป๊บนะคะสำหรับร้านนี้ที่คุณฟางรู้จักนะ เพราะว่าลุงพิษเนี่ยเขาไปออกรายการ Who is my chef มา เขาบอกว่าอาหารของเขานี่อร่อยสุดๆนะคะ เดี๋ยวยังไงคุณฟางขอดูเมนูและสั่งอาหารมาทานแล้วกันค่ะ สำหรับเมนูอาหารที่ลุงพีทเอาไปออกรายการ Who is my chef นะคะ ก็จะเป็นปลาช่อนนาผัดเขียวหวานนะคะ แต่เมื่อกี้น้องเขาก็แนะนำนะคะว่าประเภทฉู่ฉี่ก็ถือว่าอร่อย โอ้โห เมนูปลาปลาเนี่ยถูกใจคุณฟ้าสุดๆเลย ก็เอาอะไรอีกสักอย่างหนึ่งดีเนาะ โอ้ยน่าทานมากๆเลย มีเมนูน่าจะประมาณร้อยกว่าเมนูนะคะ มากิน สามร้อยหกสิบห้า วันไม่รู้จะครบทุกเมนูหรือเปล่าเนี่ย โอ้นี่ ยำหัวปลีโอ้เอาสั่งยำหัวปลีมาอีก จานหนึ่งดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็มีผัดเนาะ ผัดแห้งเนาะ มียำ เอาต้มสักอย่างแล้วกันเนาะ อืม โอ้โห เยอะมาก ไหนเนี่ย เมนูต้มอ๋อ ต้มยำก็มีเนาะ เอาเป็นต้มยำปลาคังดีกว่าเนาะ มา มาเมนอ่ามาร้านนี้เนาะ ก็ต้อง ปลาเน้นๆไปเลยเนาะ นี่มีถ้าเกิด ใครไม่ชอบก็มีพวกต้มข่าไก่ก็มีนะคะ หมึกนึ่งมะนาวนะ ต้มโคล้งต้มกะทิปลาสลิด โอ้โห เป็นเมนูที่แบบโบราณเนาะ แบบอารมณ์เหมือนอยู่รอห้าได้นะคะ อ่ะเฮ้ย
ตากล้องชอบต้มโคล้งอ่ะ
ต้มโคล้งใช่ไหมเอ้ย แกงหอยโข่งใบมะดันก็มีนะ
โอ้ยตากล้องก็ชอบอีกแล้ว
อ่า โอ้โห เมนูคือแบบ มันไม่ใช่ มันมีเมนูที่แบบทั้งเก่าๆใหม่ๆนะสำหรับใครที่คิดถึงอาหารโบราณก็สามารถมาร้านนี้กันได้นะคะ เอาเป็นนี่แกงซี่โครงหมูใบชะพลูก็มี อ่า แกงหอยขมใบชะพลูไหม อ่ะ งั้นเอาสามอย่างแล้วกันเนาะ เดี๋ยวยังไงคุณฟางขอตัวสั่งอาหารกันแล้วกันค่ะ เอา นี่ก็เมื่อกี้เนาะปลาช่อนนาผัดเขียวหวานเนาะที่รายการเขาแนะนำแล้วก็เอาแกงหอยขมใบชะพลู พยายามเมนูที่ที่บ้านทำไม่ได้ <laughs> แล้วก็เมื่อกี้ยำเมื่อกี้คุณฟางเอายำหัวปลีแล้วกัน ค่ะ แล้วก็ข้าวเปล่ามา จานหนึ่งก่อนแล้วกัน ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วคุณลุงเขาอยู่ร้านไหมเนี่ย ไปข้างนอกเหรออุ้ยปกติน่าจะอยู่ร้านนะคนเขาอยากถ่ายรูปกับลุง ตอนนี้นะคะอาหารก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณฟางสั่งเป็นแกงหอยขมใบชะพลูนะคะยำหัวปลีนะและพอดีนั่งไปนั่งมานะอยากกินเอ็นหมูผัดพริกนะคะก็ไม่ใช่ผัดพริกสิเอ็นหมูผัดเผ็ดนะคะโอ้โหดูน่าทานมากๆเหลืออีกเมนูหนึ่งนะคะเป็นปลาช่อนนาผัดเขียวหวานนะคะสำหรับอาหารร้านครัวคันไถนะก็จะเป็นอาหารแนวพื้นบ้านนะอาหารไทยโบราณนะคะที่แบบร้านอื่นๆไม่ค่อยมีนะและริมคลองที่คุณฟางบอกเมื่อกี้เนาะก็คือคลองบางบัวทองนะคะเหมาะสำหรับเย็นๆมานั่งชิลๆบรรยากาศเหมาะกับการร่ำสุรามากๆเพราะอาหารเขาจะค่อนข้างรสจัดจ้านเนาะเดี๋ยวคุณฟางขอชิมรสชาติอันไหนก่อนดีเอาเป็นยำหัวปลีก่อนแล้วกันเนาะอืม โอ้ดูสิยำหัวปลีนี่ กุ้งไซส์ใหญ่มากนะคะอืม ดูน่าทานสุดๆเลยเนี่ย คือจะพยายามสั่งเมนูอาหารที่ที่บ้านทำไม่ได้นะคะอืม นะ โอ้โห ดูเข้มข้นมากเลยนะเนี่ยอืม ไหน ชิมชิม โอ้โห น่าทานจริง อือหือ อร่อยมากอร่อยมากเขาน่าจะใส่กะทิด้วยเนาะมันจะมีความแบบมันๆนะอร่อยดีเกี่ยวไข่ต้มนะ อืม อร่อยมากอร่อยมาก แล้วก็นี่เอ็นหมูผัดเผ็ดนะคะ ปกติเราจะนึกถึงแต่เอ็นหมูที่เขาจะใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนาะอันนี้เขาก็ทำเป็น เมนูผัดเผ็ดผัดกะเพรานะคะอ่า อือหือ อร่อยมาก อืม ผัดเผ็ดพริกแกงเข้มข้นมาก ต้องกินกับข้าวหน่อยนะเพื่อตัดความเผ็ดนิดนึงรู้สึกเมนูที่คุณฟางสั่งนี่เผ็ดๆทั้งนั้นเลย โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวคุณฟางขอตัวทานอาหารก่อนแล้วกันนะคะ ก่อนกลับนะคะโอ้โหเห็นตะกร้าใหญ่มากเลยนี่กระท้อนนะคะหูกระท้อนปุยฝ้ายโลละเก้าสิบบาทนะคะนี่คุณฟางชอบกินกระท้อนมากแล้วช่วงนี้นะก็จะเป็นฤดูของกระท้อนนะโอ้น่าทานมากๆเลยไซส์ใหญ่มากเลยอ่ะแถวบ้านเรายังไม่ใหญ่เท่านี้เลยอ่ะอืมต้องไปกินกับน้ำปลาหวานเนาะจำได้จำได้คิดถึงกระท้อนซิ่งแต่ที่บ้านมีน้ำปลาหวาน เดี๋ยวลองมาดูกันซิว่าหนึ่งโลนี่จำได้กี่ลูกนี่ไม่ใช่รายการเวทีทองนะคะ <laughs> อ่าสักสองลูกได้ปะ โอ้สองลูกนี่โลกว่าเอาสักสองโลดีกว่าเนาะ ช่างสนุกเลย สองโลนิดๆเนาะเอาแค่นี้ละกันเอาไปกินกับน้ำปลาหวานน้ำปลาหวานที่บ้านมีอยู่ ตอนแรกนะคะเลือกกระท้อนนะกะว่าจะให้แค่สองโลนะนี่ช่างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะก็ได้สองโลกว่าๆนะคะทั้งหมดนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ เหมือนเดิมนะคะอาหารทานไม่หมดนะคะก็ห่อกลับเหมือนเดิมนะคะก็คงจะบอกเนาะว่าตอนทำยังไม่เหนื่อยเท่าตอนเก็บนะสำหรับเมนูอาหารนี้นะคะก็เดี๋ยวคุณฟ้าจะไล่ราคานะอย่างปลาช่อนนาผัดเขียวหวานนะคะสี่ร้อยบาทแกงหอยขมใบชะพูสองร้อยยำหัวปลีหนึ่งร้อยสามสิบห้าและเอ็นหมูผัดเผ็ดสองร้อยโอ้โหอาหารนี่ถือว่าไม่ถึงพันนะคะและนี่คุณฟางมองโตข้างๆนะสำหรับใครถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวใหญ่นะไม่ต้องสั่งข้าวโถนะให้เรียกว่าข้าวหม้อนะคะถือว่าเป็นกิมมิกเนาะเป็นไฮไลท์เลยถ้าเกิดใครมาที่นี่นะเหมือนเรากินข้าวที่บ้านเลยนะคะสำหรับร้านนี้นะคะก็เปิดมานานหลายสิบปีแล้วนะคะเปิดแต่สิบโมงเนาะจนถึงประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเนาะก็ส่วนมากจะมาเย็นๆเนาะเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยริมคลองบางบัวทองนะคะอากาศเย็นๆนะคะถือว่าเป็นบรรยากาศเหมาะสำหรับครอบครัวในวันหยุดนะคะโอเคค่ะก็อิ่มหนำสำราญไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวันฟางเดย์ด้วยนะคะถ้าอยากให้คุณฟางไปไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปก่อนบ๊ายบาย